สวัสดีค่ะทุกๆคนวันนี้นะคะเป็นวันหยุดนะคะ จะหยุดยาวตั้งแต่วันนี้ไปจน 30 วันนะคะ หยุดพักร้อนนะคะ ก็อยากจะมาเล่าถึงเรื่องต่างๆที่ จริงๆแล้วไม่อยากจะเข้าไป เอามาพูดนะคะ แต่ว่า มันก็มีความสำคัญนะคะ ก็อยากจะเล่าให้ฟังนะคะ นั่นก็คือระบบการฉีดวัคซีนในประเทศสวีเดน ซึ่งเป็นไปได้อย่างสวยงามมาก แนบเนียนมากเป็นอะไรที่ อยู่ประเทศนี้มานานแล้วก็เข้าใจเลยว่าการทำงานของเขาจะเห็นได้ว่า คนไทยที่เข้ามาอยู่ใหม่นะคะต้องนึกถึงจุดนี้เลยนะคะ คือ รู้นิสัยของคนสวีเดนเลยนะว่าการทำงานของเขาเป็นอย่างไร นั่นก็คือ เห็นไหมคะในระยะแรกๆที่โรคระบาดมาใหม่ๆนะคะโรคระบาดเข้ามาใหม่ๆ ตั้งแต่ปีที่แล้วเมื่อเดือน ปีคศ 2020 นะคะ เดือนมีนาคมนะคะ ซึ่งป้าจำได้อย่างแม่นยำเลยนะคะ โรคระบาดเข้ามาทีเนี้ยเนื่องจากป้าอยู่ในโรงพยาบาลทำงานในโรงพยาบาลนะคะ ซึ่งตอนนั้น ผู้ป่วยด้วยโรคติดเชื้อโควิดเนี่ยมากมากเลยนะคะ ทีนี้ เนื่องจากแผนกของป้านะคะ ต้อง ฉายเอ็กซเรย์ปอดนะคะฉายเอ็กซเรย์ปอดด้วยเครื่องคอมพิวเตอร์นะคะ ก็มีคนไข้กลุ่มนี้เข้ามามากมายจากแผนกที่อยู่แผนกต่างๆนะคะ ที่ส่งเข้ามาในแผนกของป้า ทีนี้ พวกเรานะคะไม่ แล้วก็พนักงานแผนกอื่นๆนะคะ สิ่งที่ขาดแคลนมากที่สุดก็คือ แมสแล้วก็ VC นะคะที่กัน ละอองนะคะ ทีเนี้ย จุดนั้นคือจุดบกพร่อง เพราะว่าประเทศสวีเดนเขาไม่ค่อยเจอปัญหาทางด้านเขาไม่เคยไปอยู่ในภาวะสงคราม แล้วเขาไม่ค่อยได้เจอปัญหาด้านอุทกภัยอย่างประเทศอื่นๆสิ่งเหล่านี้เขาเมื่อเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ก็คือเป็นอะไรที่แบบฉุกเฉินตั้งตัวไม่ทันนะคะซึ่งทุกคนที่ทำงานทางด้าน sjukvård แล้วก็ที่โรงพยาบาลจะเข้าใจได้ดี ซึ่งตอนหลังก็ เป็นการที่แบบแก้ไขได้ดีมากเลยนะคะ ทีนี้ มาดูกันว่ารัฐบาลเขาทำงานอย่างไร ประสานงานกันอย่างไรนะคะ การแต่งตั้งให้คนที่ไปดูแลเรื่องนั้นอย่างทุกที่ทุกคนเข้าใจซึ่งก็จะไม่เข้าไปพูดจะไม่เอ่ยชื่อว่าเป็นใครนะคะ การทำงานของเขานะคะ ก็ไม่ถึงกับ คือจะทำงานที่ แตกต่างแล้วก็โดดเด่น ซึ่งไม่เหมือนใครในโลก ซึ่งจำได้ไหมคะ บุคคลคนนั้น ซึ่งป้าก็จะไม่เข้าไปพูดนะคะ ว่าเป็นใครไม่เอ่ยชื่อนะคะ ซึ่ง เราจะเห็นได้ว่า เขาจะไม่แบบเน้นถึงเรื่องการใส่ ใส่แมสนะคะหรือว่า munskydd นะคะ ซึ่งคนก็จะใช้ชีวิตกันอย่างปกติโดยที่ไม่มีการล็อกดาวน์อย่างประเทศอื่นๆ ซึ่งจำได้ใช่ไหมคะว่าเป็นผลงานของใคร ทีนี้ เราจะเห็นได้ว่าไม่มีใครเข้าไปซ้ำเติมเขาเลยนะคะไม่มีใครเข้าไปซ้ำเติมเขาเลย ตอนแรกประเทศสวีเดนคิดว่าการทำแบบนั้นจะทำให้ประชากร เขาเรียกอะไร มีภูมิคุ้มกันหมู่นะคะ ซึ่งมันก็ ไม่เป็นไปได้อย่างที่ตั้งใจ ซึ่งเราจะเห็นได้ว่า คนสวีเดนไม่มีการเหยียบย่ำแล้วก็ไม่มีการซ้ำเติม ซึ่งเขาได้งานจุดนั้นมา เขาก็ไม่ได้แบบไปเหยียบย่ำจนคนคนนั้นอยู่ไม่ได้นะคะ ซึ่งเขาก็มีการยกย่องกันถ้าสมมุติว่ามันไม่เป็นอย่างที่คิดก็ไม่โอเคนะคะ ทีนี้เรามาดูกันว่ารัฐบาลดำเนินงานไปอย่างไรนะคะ เขารู้เลยว่าเนี่ยมันเป็น pandemi นะคะมันเป็น โรคระบาดที่จะต้องอยู่กับประเทศแล้วก็อยู่ในโลกอีกยาวนานนะคะเขาก็มีการ เซ็นสัญญาทำสัญญากับบริษัทยักษ์ใหญ่ที่ผลิตวัคซีนนะคะ นั่นก็คืออย่างที่เรารู้ๆก็คือ ยักษ์ใหญ่ต่างๆนะคะอย่าง AstraZeneca อย่าง Pfizer BioNTech แล้วก็ Janssen แล้วก็ CureVac นะคะอย่างที่ป้า อ่านแล้วก็เข้าใจนะคะ ซึ่งสวีเดนเข้าไปทำแล้วก็โมเดอร์นานะคะ ซึ่งสวีเดนเข้าไปทำสัญญากับบริษัทพวกนี้ก่อนแล้ว แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งเพราะว่าสวีเดนขึ้นอยู่กับ EU เขาก็ไปทำสัญญาร่วมกับ EU ว่าถ้าวัคซีนผลิตเข้ามาแล้วก็ทางนี้จะได้เท่าไหร่ แล้วทีนี้ตอนตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะคะ การฉีดวัคซีนนะคะ คือสวีเดนจะได้วัคซีนพวกนี้เข้ามาครบจำนวนของประเทศของเขาแล้ว คือเขานับแล้วว่า วัคซีนเข้ามาเท่าไหร่ เข็มแรก เข็มที่สองนะคะ คือการ แล้วก็ กำหนดวงเงินนะคะในคลังเงินที่เข้าไปใช้ในวัคซีน นั่นก็คือ ป้าจะเข้าใจตั้งแต่เริ่มแรกเลยนะคะ คนที่เราคุยกันจะเข้าใจตั้งแต่แรก ๆ เลยว่าเงินคลังที่เข้าไปใช้ในด้านวัคซีน ก็คือ 4.5 ล้านล้านSwedish kronor นะคะ ซึ่งเป็นเงินประมาณ 15 ล้านล้าน ไทยบาทนะคะ ซึ่งมันก็เยอะซึ่งเขากำหนดมาแล้ว เขาทำมาแล้ว เขาทำสัญญา เขาจัดวงเงินนะคะ แล้วก็ ใครที่จะได้รับการฉีดนะคะ นั่นก็คือ ถ้าเราทุกๆคนรู้เลยใช่ไหมคะ ไม่มีใครมาเถียงได้เลยว่าเขาทำงานไม่ดี คือเขาจะเริ่มตั้งแต่คนที่สูงอายุคือสูงสุดนะคะ แล้วก็กับคนที่มีความเสี่ยงสูงมากไล่ลงมานะคะ ไล่ลงมา ซึ่งตอนนี้นะคะ ซึ่งตอนนี้ก็มาอยู่ที่คนที่อายุ 18 ปีนะคะ ตั้งแต่สูงสุดมาถึง 18 ปี ซึ่งตอนนี้ประเทศสวีเดนฉีดไปแล้วนะคะ ฉีดไปแล้ว 10 ล้านนะคะซึ่งประชากรของเขามี 10 ล้านกว่าๆเองนะคะ10ประมาณ 10 ล้าน 10.4 ล้านนะคะประมาณนั้นนะคะซึ่งประมาณ 400,000 นั่นก็คือ 18 ปีลงไปซึ่งจริงๆแล้วเด็กๆเขาไม่ฉีดใช่ไหมคะตอนนี้คือยังไม่ได้ฉีดนะคะซึ่งมาถึงจุดระดับที่18 ปี ทีนี้ การทำงานของเขานะดีมากเลยนะคะเพราะว่าไม่ต้องแบบ ไปแซงคิวใครหรือว่าไปกังวลแต่อย่างใดนะคะเมื่อถึงกำหนดนะคะอายุนั้นนะคะเขากำหนดมาให้อย่างสมมุติ ในช่วงของป้าใช่ไหม คนอายุที่เกิดพ.ศ. 2510 หรือค.ศ. 1967 นะคะ จากสูงสุดมาถึงอายุนี้ของป้าใช่ไหมคะให้ลงทะเบียนเราก็เข้าไปลงทะเบียนแล้วทีนี้ไอ้คนที่เด็กกว่าเรานะจะเข้ามาลงทะเบียนก็เป็นไปไม่ได้เพราะว่ามันถูกล็อกไว้นะคะถูกล็อกไว้ให้ กลุ่มนั้น ถึงอายุเท่านี้สามารถเข้าไปลงทะเบียนในเว็บไซต์แล้วเมื่อถึงเวลา เราก็ไปตามที่เขากำหนดแล้วก็ ฉีดให้เรานะคะ ซึ่งเนื่องจากป้าทำงานกับ โรงพยาบาลเอกชนทีนี้โรงพยาบาลเอกชนนะคะเขาก็ เข้าไปทำ สัญญานะคะกับ อีก บริษัท หนึ่งนะคะตอนนั้นนะคะเขาจะเข้ามาฉีดกันแล้วทีนี้เกิดเหตุที่แบบแอสตราเซเนกามีคนแพ้เยอะเขาก็หยุดยั้งไปเสร็จแล้วพวกป้าก็ไม่ได้ฉีดทีนี้รอเวลามาจนถึงทางส่วนรวมเขาเปิดป้าก็ได้ไปฉีดกับทางส่วนรวม ซึ่งเป็นอะไรที่เขาทำได้ดีมากเป็นอะไรที่เขาทำได้ดีมากนะคะเงินจำนวน15 ล้านล้าน บาทนะคะถ้าเทียบกับเงินไทยนะคะเป็นเงินที่ เอามาไว้เฉพาะกับวัคซีนนะคะ โดยที่ไม่ต้องมีการซื้อขายไม่ต้องไป ว่าใครหรืออะไรเงี้ยนะคะคือไม่มีการที่แบบว่า บุคคลคนนั้นมีตำแหน่งนั้นตำแหน่งนี้อยู่ในระดับนั้นระดับนี้ฉีดก่อนไม่นะคะ แม้กระทั่งคนที่แบบเขามีตำแหน่งต่างๆรัฐมนตรีต่างๆนะคะก็ต้องรอคิวนะคะรอคิวเหมือนกับคนอื่นๆเขาซึ่งป้าไปทำงานมาแล้ว2 ครั้งไปฉีดวัคซีนให้กับกลุ่มใหญ่ ที่สนามใหญ่มาแล้ว2 ครั้ง ซึ่งก็เห็นเลยว่าบางทีก็ไปเจอกับคนที่เขามีตำแหน่งใหญ่ๆเข้ามาฉีดเรายังนึกเลยว่าถ้าเป็นประเทศไทยเนี่ยเป็นไปไม่ได้เลยเพราะประเทศไทยเนี่ยถ้าคนมีตำแหน่งเนี่ยคนพยาบาลหรือใครเข้าไปฉีดให้ถึงที่เลยอย่างนี้ที่สวีเดนไม่มีนะคะคือ คือเป็นไปตามที่เขากำหนดไว้ คิวเป็นไปตามที่กำหนดไว้ ไม่มีการแซงคิว ซึ่งเป็นอะไรที่โดดเด่นมากนะคะวันนี้ก็มีเท่านี้นะคะ <laughs> ไม่รู้ว่าพูดอะไรไปบ้างเช่นกันนะคะ หวังว่าการพูดครั้งนี้จะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ ก็สวัสดีค่ะ